ปี 2026 คือยุคใหม่ของการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง และ Crystal Dragon Express 2026 คือหัวใจของเทคโนโลยีสายฟ้าเหนือท้องฟ้าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถไฟสุดล้ำที่ผสานความงามแบบตะวันออกกับความไฮเทคแบบตะวันตกไว้ได้อย่างลงตัว เส้นทางหลักเชื่อมต่อกรุงเทพมหานคร นครราชสีมาหนองคายข้ามสู่ลาว และไปถึงยูนนานของจีนด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 410 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การออกแบบของ Crystal Dragon Express ได้แรงบันดาลใจจากมังกรคริสตัลแห่งตำนานเอเชีย ตัวรถใช้วัสดุโปร่งแสงแบบคริสตัลเคลือบพิเศษสะท้อนแสงยามวิ่ง ทำให้ในตอนกลางคืนรถไฟดูเหมือนมังกรเรืองแสงกำลังทะยานบนรางเหล็ก เสริมความโดดเด่นให้กับเมืองที่รถไฟวิ่งผ่าน ด้านในมีเทคโนโลยี smart cabin เต็มรูปแบบใช้ระบบ AI ควบคุมอุณหภูมิความสว่างกลิ่นและเสียงเพื่อให้ผู้โดยสารสัมผัสประสบการณ์เดินทางแบบพรีเมียม เส้นสงบปลอดภัยและผ่อนคลายทุกที่นั่งมีหน้าจอ AR ที่ฉายข้อมูลสถานที่วิวธรรมชาติ และประวัติศาสตร์แบบโต้ตอบได้ Crystal Dragon Express ยังเน้นการใช้พลังงานสะอาด 100%ด้วยระบบ Hybrid Solar Magnetic Levitation ครั้งแรกในโลกที่รถไฟความเร็วสูงใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับระบบแม่เหล็กลอยตัวเต็มระบบ ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงถึง 92%จากรถไฟรุ่นก่อนหน้า เส้นทางหลักตัดผ่านภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งภูเขาแม่น้ำและอุโมงค์ใต้ดินทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยวิวอลังการตลอดเส้นทาง โดยเฉพาะช่วงข้ามแม่น้ำโขงที่มีสะพานกระจกแบบสกายลูปโค้งลอยเหนือสายน้ำ Crystal Dragon Express 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถไฟแต่คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งอาเซียน เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางเศรษฐกิจสีเขียวและการเดินทางเชื่อมใจผู้คนข้ามพรมแดน เตรียมพบกับโลกใหม่ของการเดินทาง ที่มังกรคริสตัลจะพาคุณเหินฟ้าไปไกลโลกว่าที่เคย